เดี๋ยวนะครับ
เจ้ายังไม่เข้ามา
นี่ก็ดูไม่ออกกัน
หลังทูบองค์ซือจุงครับ ลำดับตามนี้นะครับ เป็นขอ ลำดับต่อไปนะครับ เป็นตะเกียงเจ้าพ่อหลักเมืองครับ ขอเรียนเชิญพี่เจริญกระจกอลูมิเนียมครับเมืองนะครับกระถางธูปนะครับ ให้ใช้กรรมการตัวแทนได้เลยนะครับ
เดี๋ยวผมมีเพื่อนเราดอกผมจะแจ้งเราดอก
เอาไปรถถึง
ขณะนี้กำลังอัญเชิญท่านขึ้นนะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการโป่งเซียงนะครับ ในช่วงขั้นตอนการโป่งเซียง โดยมีสมาธิครับ